ปางไฮ
แล้วบ้านปางไฮ
ร่มรื่นนะครับ
ตำหลวงพระบางยำมาม่ากับบรรยากาศดีๆเลยนะมาเจ้าลุย
ด้วงกว่างตัวใหญ่ๆนะครับหมอนทองเทพเสด็จนะครับ
อือหื
เป็นเลยนะ
อ
ครับทางจะขึ้นไปบ้านปางไฮนะครับมีดินสไลด์
สัมผัสความหนาวเย็นที่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะเจ้า ว้ายดินสไลด์ช่วงหน้าฝนแน่เลย
ครับ
ลูกใหญ่เลยนะเนี่ย ไปเจ้า ขึ้นมาแอวยามเย็นหาอย่างกินลำๆเจ้า
ครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศข้างบนนี้เนาะ
เจ้า
ก็อากาศเย็นๆแล้วนะครับช่วงประมาณ บ่ายสามบ่ายสี่เนาะตอนนี้ครับ
เป็นเส้นทางเขียวขจีตลอดทั้งปีนะแล้วก็ช่วง ฤดูฝนก็บรรยากาศดีฤดูหนาวก็ดีเจ้า
ประตูสู่ตำบลเทพเสด็จ โอ้โห บรรยากาศเย็นนะครับ โซนข้างบนเทพเสด็จนี่ก็จะมีหลายร้านให้เลือกเลยนะครับ อย่างเช่นร้านนี้ครับสมศรีมีกาแฟครับบรรยากาศดีนะ ปางไฮ
แล้วบ้านปางไฮ
แอทเชียงใหม่
สวัสดีบ้านปางไฮเจ้าถึงแล้วจุดนี้นะเจ้าเป็นเขตตำบลเทพเสด็จนะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้าที่แอลใกล้บ้านที่ธรรมชาติเขียวขจีนะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
แล้วก็มีแม่น้ำตลอดทั้งสายเลยนะในหมู่บ้านก็จะมีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็มีร้านกาแฟจุดแรกที่เราแวะก็คือสมศรีมีกาแฟเป็นร้านกาแฟที่เราบอกเคยแวะเลยเนาะพี่ทิพย์เนาะแล้วบรรยากาศข้างล่างค่ะ ดีมากดู จะบรรยากาศจะเย็นช่วงตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำๆนะไปทิพย์ช่วงนี้ก็ประมาณยี่สิบเก้าองศานะคะ
ที่นี่ก็บรรยากาศใกล้เคียงกับแม่กำปองนะครับ
เจ้า คล้ายๆกันนะคะจะมี
คล้ายๆกัน
บ้านชาวบ้านติดกับลำธารคล้ายๆกันนะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราพาไปชมร้านกาแฟเจ้างามขนาด นี่
เดี๋ยวจะลองเลาะกินเลาะเที่ยวเส้นนี้ให้รับชมนะครับ
นี่
โอ้
สวยก็
ร่มรื่นนะครับ ร้านนี้เราก็ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะเนาะ
ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาจะเป็นร้านแรกที่ อยู่จุดแรกในหมู่บ้านปางไฮนะไปทิพย์นะ
ครับ
แล้วก็ติดลำธารสวยๆแบบนี้เลย
เสียงน้ำไหลไพเราะสนอหูเหลือเกินนะ ที่นี่เขียวขจีทั้งปีนะครับมีน้ำไหลผ่านทั้งปี เป็นหมู่บ้านป่าไม้ทึบนะครับ ว้าว
สวยงามเดี๋ยวไปสั่งกาแฟแล้วไปนั่งข้างล่างแล้วพี่เนาะ
ไป ตัวโตโตสวัสดีจ้ามิมิเมียว เมียว อือหือมิมิเมียว
เจ้าของนะ เปิดอยู่นะเจ้า เปิดอยู่ โอ้ เค้กก็มี
โอ้เบเกอรี่
กำลังเปิดกุญแจ
ต้องส้มตำมารวมนี่เหรอคะ
เจ้า
อ๋อ สมศรีมีส้มตำเบิ้ลมารวมนี่แล้วเนาะ
แม่
ปกติจะแยกไปอยู่โซนนั้นนะ
คนอ่าลูกค้าเรียกร้องมากเลยมาเพ่
อืม
อ๋อตรง
มากกันเลย
ตรงนี้วิวสวยกว่า
แม่
ปกติมันจะมีร้านกาแฟร้านส้มตำค่ะพี่ทิพย์แยกโซนแล้วตรงนี้มารวมกันแล้วนะคะมากินได้นี่
ครับ
ใช่
ว้าว
ส้มตำก็มีนะจ๊ะจัดสักหน่อยเนาะ
คนว่ากินน้ำแล้วยาเข้าอย่า
อืมแยกไปก็มันก็คนละตี้กันกันเนาะ
ครับ
อันสั่งเลยนะคะเดี๋ยวสั่งเมนูกันเนาะ วิวมุมสูงก็สวยนะพี่เราไปนั่งข้างล่างติดน้ำดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งข้างล่างได้เนาะ นั่งข้างล่าง
เหมียว อืม <laughs> ครับสั่งอาหารเครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์ก็พากันมานั่งข้างล่างติดกับ ลำธาร โอ้โห วิวดีมากครับ โอ้สมศรีเขาทำดีนะเนี่ย เป็นไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยเจ้านี่ติดกับลำธารแบบนี้เลย
ครับ
โอ้ที่นั่งก็ สุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ
มีให้เลือกหลายซุ้มนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงสะพานนิดนึงเนาะ
มีสะพานแขวนด้วยครับ
ไปตรงนี้สวยๆนะไปที่มุมเนี่ย
เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจพาครอบครัวพา ลูกหลานมาเที่ยวกันได้นะครับอือหือนะ ว้าว
สวย
ครับ
ไป เราพาไปตรงสะพาน
เดินเล่นตรงสะพานแขวนก็ได้ครับ
ไปไปสูงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเยอะ นี่
<laughs>
เดี๋ยวอยู่ดีๆ
มาแล้วเดินมาสิ
มาเลย
<laughs>
โอ้ บรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน นะเจ้ายามเย็นของเรากินชาเบาๆแล้วกันนะชาพีชเจ้าน่ารักไหมกับวิวสวยๆเลยแล้วก็
ใช่
ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางก็จะเส้นเขาจะใหญ่ๆนะครับเส้นมะละกอเนาะ
เจ้าจะ จะเป็นแผ่นๆนะ
ครับ
เดี๋ยวรออีกหลายเมนูเลยนะพี่ทิพย์มากินข้าวเย็นในป่าคาเฟ่สวยๆกันเจ้า
ใช่แล้วพักผ่อนหย่อนใจนะ
เพื่อ เผื่อ เอฟ ซี อยากติดตามตามรอยนะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
บรรยากาศพอผิดหวังเลยเจ้า
ปักหมุดถึงนะครับที่นี่ครับ
ขึ้นมาหมู่บ้านปางไฮจะเป็นร้านแรกเลยอยู่ซ้ายมือเจ้าอยู่กับป้ายหมู่บ้านเลย ชิมดีกว่าหิวข้าวละ
อ่ะกิน ตำหลวงพระบางเมนูแรก
ตำหลวงพระบางในป่า
ใช่ อืมนะ
อืม
เป็นไงบ้าง
นัวคักคักแซ่บ
กินกับเส้นขนมจีน
ครับ อ๋ออร่อยมาก
ขับผ่านไม่เคยแวะนะครับ
โอ้แซ่บลืมบอกว่าเอาเผ็ดนิดนึง บตันละ กินยั่วๆเจ้ายามเย็นใกล้ค่ำเนาะ
ครับ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจช่วงหน้าหนาวเนาะมากันได้ครับช่วงหน้าไฮ
อร่อยมาก บรรยากาศดี มองทางไหนก็สวย
ครับ
มุมนี้ก็สวย
อะไรมาแล้วครับ
มาจ้าเมนูมาแล้วนะจ๊ะ
นั่นก็คือ
ยำมาม่าอุ้ยกินยำมาม่าสุดไก่ใจได้
โอ้โห
บนดอยเลย ข้าวผัดกุ้งว้าวกับบรรยากาศดีๆเลยนะ
ครับ อืม
อืมที่สำคัญแก้เผ็ดแก้เผ็ด ไก่ทอดปีกไก่ทอดอืม มาเจ้าลุย
กินด้วยกันครับว้าว อ่ะยามเย็นก่อนค่ำนะครับ
มาหาข้าวกินในป่าเลย
ครับ
ยุงก็เริ่มมา อืม อืม เมนูอาหารอร่อยมากพี่ทิพย์เข้มข้น
ครับ
จริงยำก็คือมีสามรสเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี อืม ส้มตำก็แซ่บ อืม คนมารวมกันแล้วนะเจ้า สมศรีมีส้มตำกับ สมศรีมีกาแฟมารวมกันแล้วปกติจะแยกโซน สุดยอดยำมาม่าแซ่บ
ข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งนะครับ
ของ Beerทริป
เมนูง่ายๆแต่
ทำไม
บรรยากาศ ล้ำเลิศ
บรรยากาศ
<laughs> ครับ มากินข้าวในป่าบนเขา
อืม
กินข้าวติดลำธารนะครับ
อืม
ฟิน
อืม
ไก่ทอดน้ำปลาโอ้ระวังร้อนร้อนใจเย็น
ไก่ทอดกรอบๆโอ้โห โอ้โอ้ห่อนไอ้นี่ดีกว่ากราบเลย
ครับ ครับ
อืม กรอบ อร่อยทุกเมนูเลย เอียง confirm นะเดี๋ยวให้ไปที่มาชิมเนาะโอ้ยยุงอ่ะ
ครับ <laughs> ติดธรรมชาติครับอาจจะมียุงบ้างนะครับ
อืม อร่อยมาก ส้มตำไก่ทอด ขนมเส้นเข้ากันเข้ากัน อืมบำเพ็ญกัน แซ่บด้วยกัน
อ่ะค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
ค่าเสียหายห้าสองหนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเจ้าสั่งหลายอย่างเลยนะ
ครับ
ราคากลางๆเจ้าแลกกับสถานที่แบบนี้เนาะอร่อยรสชาติเข้มข้นมากลองแวะมากินมาชิมได้เจ้านี่ก็เดี๋ยวไปสถานีต่อไปนะ ไปแล้วค่ะ รูทคาเฟ่โอ้
แล้วแต่เลือกแล้วนะคาเฟ่ หลายร้านเลย
แต่ละร้านก็จะมีจุดเด่นต่างกันนะคะ
ครับ
เห็นวิวน้ำเห็นวิวภูเขาค่ะ ว้าว
โอ้ตอนนี้ก็ลงเขาปางไฮ
อันนี้ก็เป็นคาเฟ่อีกจุดหนึ่งนะคะ สวยงามติดลำธาร โอ้มีคาเฟ่ใหม่เกิดขึ้นเยอะมากเนาะเวียทิมเนาะ
ครับ
กวางตรงไหมหรือเปล่า
อันนี้คือจุดเด่นของ
สัญลักษณ์
เทพเสด็จนะครับก็จะมีกวางครับด้วงกวางตัวใหญ่ๆนะครับ
กวางซางนะเทพเสด็จเจ้า
ครับนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ
ถนนคนเดินมีวันเสาร์นะเจ้าพรุ่งนี้มีถนนคนเดินพี่เบียร์
ครับ
บ้านปางไฮเดี๋ยวว่างพามาชมบรรยากาศ ถนนคนเดินบนดอยกันเนาะ
มีทุเรียนด้วย
ช่วงนี้ไปฤดูทุเรียนเทพเสด็จแล้วนะเจ้าเป็นทุเรียนที่ปลูกบนบนพื้นที่สูงนะพี่เบียร์บนเขาเลยนะ ระดับน้ำทะเลสูงมากเลยนะเดี๋ยวไปแวะดูเนาะนี่ทุเรียนเตยเจ้าทุเรียนเทพเสด็จบ้านเฮา
อันนี้ก็ร้านแฟเมี่ยงนะครับ
ค่ะแต่ละที่ก็จะคนละแบบนะคะนี่แบบนี้เลย เป็นซุ้มๆแบบนี้เลย เปิดนะจ๊ะ
คาเฟ่จุดหนึ่งก็คือพาลอนะครับตรงนี้ก็น่าค้นหาเนาะเราเคยมาบ่อยนะครับเมื่อก่อน วิวดีนะครับ แล้วแต่เลือกสรรเลยนะว่าจะมาคาเฟ่ไหนกันนะครับ
สะพานแขวนสูงๆแบบนี้เลยค่ะ สูงมากเคยขึ้นไปแล้วค่ะ พาลอมีอาหารมีกาแฟค่ะไกลบ้านเปิดเขาก็ต้องมาแวะอุดหนุนเนาะทุเรียนเทพเสด็จบอกว่าสุกหรือยังนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าบะสุกก็อดกินนะเจ้าลองไปดูเจ้า
โอ้เจอแล้วทุเรียน
บนดอย
เทพเสด็จ
ไกลเลยนะ
ครับทุเรียนเทพเสด็จก็จะปลูกสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ
โอ้โหสวัสดีเจ้าแม่อันนี้รอบสุดท้ายกะ
โอ้โห ครับ
อันนี้รอบสุดท้ายนะครับ
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ทุเรียนรอบสุดท้ายนะจ๊ะ
ครับ อันนี้รอบสุดท้ายจะมีแฮมก็ประมาณเดือนธันวาครับ
ว้าว
โอ้ธันวามีแหม
ได้กิน
อ๋อ
รอบกะครับโอ้โหเดี๋ยวรอ
ใช่ใช่ไหม
อันนี้หมอนทองหรือเปล่าครับเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองเทพเสด็จนะครับ
ส่วนนี่สูงอยู่บนดอยบนเลยกะครับ
ครับ
ที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ
ว้าว
หนึ่งพันสี่ร้อยเมตรครับ
อ๋อหนึ่งพันสี่ร้อยเมตรไม่ใช่หนึ่งพันสองร้อยเมตรนะโอ้โห
พันสี่ร้อยเมตร ทุเรียนบนดอยจริงๆอันไหนซุกครับอันน้อยๆซุกเหรอ
ครับ
อันนี้สุกอยู่ครับ
อ๋อลอง
อ๋อ
อุดหนุนโลตะไดครับ
อ่าโลร้อยแซวครับพี่
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปแอลสวนเนอะ
โลร้อยยี่สิบบาท
ได้ครับ
อัลล่าไก่อยู่
ครับ ส่วนอยู่ไก่ครับนี่
ส่วนมันต้องใช้
ไก่อยู่
ไก่อยู่
รถโฟขึ้นอ่ะ
อ๋อต้องใช้โฟขึ้นนะครับ
ผมจะไปเก็บแห่งเมื่อใด
ประมาณห่างจากถนนนี่ก็ประมาณสองกิโลครับ
เดี๋ยวมีโอกาสที่ไปแอลเนอะ
อ๋อต้องใช้โฟ
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะอะไร
ทุเรียนบนเขาของจริง
เขาจะได้รีวิวให้แล้วก็เปิดมาซื้อกันเมาไปเลย
ได้
ชิมก่อน
มีกาแฟมีทุเรียนมีอย่างเงี้ย
อ๋อจัดไปนะ
ธันวาคมก่อนธันวา
อ่ะตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับรอบนี้ครับ
แกนไหนแกนนี่มันนี่หนึ่งได้เนาะ
แค่นี้ก็ได้อยู่
หอมแล้วนะเนี่ย
หอมมะเนี่ยครับทำไปเล่นไปนะ
เรียนเทพเสด็จอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ อ้านัก
เสร็จแล้ว
โอเค โบะกันไหนดี
อ่ะ
นี่อันไหนเหมาะ
ลูกกำลังกิน
กำลังกินอันนี้ก่อนนี่สุกก่อน
เดี๋ยวนะผม
นี่เหมือนจะเปลือกบาง ดมผมก่อน แป๊บๆอยู่กะ
สูงจากระดับน้ำทะเลพันสี่ร้อยเมตรนะเนี่ยโอ้โหทุเรียนบนดอย
นั่นน่ะอันน่ะ ราคาบ่แพงนะโลร้อยซาว
ครับ
ราคานี้ตลอดเลยครับ
อ่าราคานี้ตลอดครับ
เพราะว่าช่วงนี้
โอ
อู้้ร้านน้องอยู่แถวไหนนี่ใกล้วัด
ใกล้วัดเลยครับผม
วัดปางไฮ
ครับ
ไปได้สุกะได้ได้โอ้มาดูเนื้อมาดูเนื้อ
โอ้สุกละ
ได้ใช่ไหมอ่ะดูแค่นั้น
โว้
โอ้ได้ได้ได้เหลืองเหลืองเหลือง
ใส่ถุง
เอา
เหลืองเอาราม
ใส่ถุงยาย
อ่ะโบ๊ะโบ๊ะไปเลยนอกจากโบ๊ะโชว์หน้ากล้องนี้
อ่าเดี๋ยวปีโบะปีโบะเหรออ่ะ
ได้กัน อันนี้เหมือนกัน
มากล้ามากล้าเดี๋ยวปูมันเสียเนาะมากิน
เป็นยัง มีกล่องก่อน
มีมีกล้องอะไรอ่ะ
อันเหรอ สุดท้ายคุณน้องก็คือพี่
เขาเรียกสู้
เอาเลยครับโชว์เลยโชว์เลย
เอี้ยงโบ๊ะ
อ่ะโชว์สเต็ปในการ
อ่ะอ่ะ
โบะทุเรียนปอกทุเรียน
ไม่กลัวโดนเนื้อเฮาอ่ะเป็นยัง สบายสบาย
รับรองว่าหอมหวานแน่นอนครับ
ครับ
นี่หรอคุณวะเนี่ยโอ
ไหวไหม โอ้นี่นี่นี่
้ โชว์กล้องหน่อย
ครับ
โอ้ธรรมดา
อ้าวลืมชั่งน้ำหนัก
หมดไปยังครับเดี๋ยว
เออเออ
โบนไปเลยเดี๋ยวลง
จ้างจ้างจ้าง
อ๋อ
เก่งใจ มาเอามาเอาเก่งใจ มันขายบะแปงร้อยซาวเอง
ครับ
สองโลเป็ดเอาสองโลห้าพอแล้วครับพี่
สอง อ่ะหล่อโล
โอ้โห
รถแหม กะโบ้นอนนอน
เอาเลย
แต่เนื้อแบบดูภูใหญ่มาก
เนี่ยคิมี่มันมันจะเป็นเอาคิมี่นะครับมันจะไปเป็นกรอบนอกนุ่มในเนี่ย
ตัว ภูมันอย่างว่าใหญ่
อ๋อเป็นแนวคิมปี้หน่อย
ออกแนวคิมี่ครับ
ชอบชอบแต่มันมันเล่นนะเนาะ
อ๋อได้ได้
มันบะเล่ครับ
เนี่ยแต่สังเกตภูใหญ่มากลูกนี้นะ
ครับ
ก็เนอะพี่เอาตังใดก่อนดี
จากกินทุเรียนทาง ระยองก็
ทุเรียนสองภู
อ่ะลองลองมาดู
เปลี่ยนมากินทุเรียนบนดอยบ้างนะบ้านเรา
ไปบะเป๋แล้วเดี๋ยวก่อนมีแกนย่อย
อ่ะค่อยๆครับใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อย
อ่ะ ได้รักละตั้งรักได้ละ
เนื้อของกระดาษไข่กับกล่อง
ๆอ่ะเรียง
มาอุดหนุนน้องได้นะอยู่เลยวัดปางไฮมานิดเดียว สังเกตขวามือเลย
ครับ
เป็นทุเรียนสองภูที่ใหญ่มากอะ
ใช่ ของดีปางไฮ
น้องเปิ้นกลัวโดนเนื้อ
ครับ ระวัง
โดนเนื้อไม่เป็นไรเนาะ
ดวงเนื้อโดนนี่นะ
โดนเนาะตั้งนี้มาโดนเจ้าบออกบออก
ลงคว่ำลงคว่ำ ครับ โอ้แต่ภูใหญ่จริงๆนะเนี่ย
โอ้โห
เบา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 โอ้โหโดนไปแล้ว
เป็นยังน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว
นั่นเปื้อนแล้ว
สบายมาก นะ จะนุ่มๆได้อยู่แต่ว่าเปลือกน่ากิน
มันจะเป็นออกคิมี่ครับอันนี้น่าจะสุก
ได้อยู่ครับ
ไปก่อน
น่าเป็นเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขา ตึงจนข้างนอกตึงได้อยู่
แยกกระดาษไข่ไหมเนี่ยครับ
โอ้มากำพวงดีกว่ามันใหญ่โทษนะ
ครับ โอ้โหใหญ่จริงๆ ครับ
คุณเอากล่องมาละเอาวาง
กระดาษไข่
นุ่มๆแต่ว่าข้างนอกเป็นตึงกินได้
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวผม
ครับ
หาถุงมาใส่
อ่ะเอาวางก่อน
โอ้ภูใหญ่ภูหลวง
ภูโตโต
ทุเรียนนี้ภูใหญ่ภูหลวงโอ้
ครับ โอ้โห
นี่ประกอบกัน
มาบนดอยไงให้ได้กินทุเรียนนะครับ
ขวาซะ
ครับ
ใหญ่ก็
โอ้โห
โอ้
อลังการมากครับ
มาเรือแฮมพู ออก creamy creamy เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนไปขายที่ตลาดนัดตีนดอยค่ะน้องวัว
อืม
อืม
โจรฮะน่ะไอ้คนเดียวกันกับมะฮู้
อันนั้นเป็นอ่าเป็นแหน่ครับ
อ๋อ เอาละเนอเอาละเนอ
แล้ว
โอ
โอ้โห้
ใช่ปะ
โอ
อลังอลังครับอลัง
้ ใหญ่ สองภูก็จุกจุกแล้วจ้า
ครับ
นี่ไปทิมเนี่ยว้าว
ดูใกล้ดูใกล้
ตุยตุยเลย
ครับ
มันนิ่มแต่ว่าเปิงใจที่ว่าเนื้อข้างนอกมันแกะออกกันบะเละข้างในนุ่มๆอ่ะกินเลย
อ่ะกินโชว์เลยครับระวังหล่น
จากน้ำหนักแล้ว
ครับ
อืม
เป็นไงครับ
ครีมมี่ของแท้
ที่มีไหมครับ
อร่อยมากดูความแก่จัดของเม็ด
เดี๋ยวขอไม่เย็บเลยค่ะ
อ๋อไปดิบ
ว้าว <laughs> ฟินเลยนะ
อือหื อ
เที่ยวคาเฟ่ไม่พอมากินทุเรียนบนดอยอีกคุ้มเลย
แกนนี่เม็ดรีบเลยนะ
ครับ
แล้วก็เนื้อเยอะมากไปดิบตื่นเต้น สองโลแปดเองอ่ะ
เดี๋ยวเราเอา
ครับ เจ้าของร้านลดให้ด้วยนะครับ
อืม อือมีโอกาสอยากไปสวนนะ
ครับได้ครับ
ครับถ้ามีโอกาสเนาะ
อืมจัดไป
เห็นบอกว่าช่วงธันวาเนาะ
ธันวา
ธันวา
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีลูกมี
อ
อ๋อ
ื ม
ฮะ เทพก็ได้เหรอ
เหมาะ ไม่ใช่อะไรไหล
<laughs> ให้คุณนี่กินไปก่อน
จะครีมครีมมันมัน
มันจะออกครีมๆหน่อย
อร่อย อืม มันขนาด อู
ทางธันวาจะมาอีกรอบโอ้โหดู
้ดูเนื้อค่ะ
เนื้อเยอะมากครับเราชอบ
อร่อยมันมีความขมเลย
ครับ
หวานมัน อ่ะ ไปเทียบกิน
เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงเนาะครับ
จ้ะ เนื้อครีมครีม
ดู
เปลือกหนาบอสนี่บอก
เยอะๆของปีบัตเตอร์ไดมันหนาตเตอร์ได
ปกติมันบักขนาด
อืมโบ๊ะง่าย
ครีมมี่นะครับ เนื้อเนียนๆเลยอ่ะ
แช่เย็นๆเนาะ
ใช่ ชอบตรงที่ว่าภูโตๆใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
ที่สำคัญคือทุเรียนบนดอยนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ
ราคาจับต้องได้นะครับ
ราคาจับต้องได้
อืมใช่ราคาจับต้องได้เหรอ
ร้อยสาวเองเจ้าสุดยอดเลย
ครับ โอ้มี product นั่นก็คือทุเรียนทอดกรอบนะครับ
ว้า ว
เบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ
จ้า
ครับผม
นี่
สั่งทุเรียนก็ตามนี้นะคะมาถึงหาบะเจอก็โทรหาก่อนก็ได้
ทุเรียน
โอ้
ชิป
ทุเรียนชิป
เจ้าของร้านก็ลดราคาให้ด้วยนะราคาพิเศษเนาะ
ลดแลกแจกแถมนะคะอุดหนุนกันได้ทุเรียนบ้านเฮา
ครับ
ลองชิมดูครับพี่
ทักทายมาได้
อ่ะลองชิมชิมดูอันนี้คือแถมให้เรา
พี่ชมได้เลยครับอันนี้แถมไปกินเนาะ
ครับ ลองดูครับ
อืม
เป็นไงเอ่ย
เนื้อมันจะแบบ texture มันจะหนาๆกรอบๆอืม
ครับ
ลำแบบแพ้กับจันทบุรีเลยเนอะระยอง
ว้าว
ทุเรียนทอดกรอบบ้านเฮา อืม
ของดีบ้านปางไฮ
เอ๊ะขายขายถุงเต้าใดน่ะ
อันนี้ขายอยู่หน้าร้านอยู่ถึงร้อยครับพี่
โอ้
โอ
ถ้าราคาส่งแผ่นราคาหนึ่ง
้
อร่อยทอดเองเลยนะผลิตเอง
ทำ
อือหือ
ทำแพ็กเกจดีด้วยเนาะครับ
ไม่ใช่อืมของมากอร่อย
อ่ะลองดู นี่ ว้าว
อืม
อือหือกรอบๆหอมๆมันๆครับ
มัน หอม เคี้ยวเพลิน
กินได้เรื่อยๆ
<laughs>
อ่ะขายดีขายดีนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับพี่ครับ
จ้า
ครับ
มาโอนตังก่อน